ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมรายการของเราแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ยก
ยกทัพที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม2ครับวันนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ท่านดูรายการเราเสร็จแล้วยังมีโอกาสก็ออกกันไปได้เลย
ครับ ไปได้เลย
ได้เลยครับเพราะว่า
นะครับ
ไปได้เลย
เราจะอยู่กันจนเย็นเลยแล้ววันนี้วันสุดท้ายเนี่ย
ใช่
รับรองว่าเราไม่เอาอะไรกลับเลยนะฮะ
ไม่เอากลับ
ไม่เอาอะไรกลับเลย
ครับเราจะมีเรื่องกันทุกครั้งเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ของดีของถูกของอร่อยวันนี้วันสุดท้ายบอกเลยว่าห้ามพลาดถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาเลยมาเลย
อ๋อ ใช่ ห้าม ใช่มันสะดวกจะตายแล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกนะฮะขอบคุณนะท่านผู้ชมที่เขียนมาแล้วก็มาบอกเราเรื่องชมของครัวคุณต๋อย
ครับ
Selected ว่าเราเลือกของดีจริงๆอันนี้ขอบคุณจริงๆ
ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พอเวลาบอ
มากครับ
มากๆครับ
กว่าเราเลือกของดีจริงๆในทีมงานที่เขาเลือกมาเขามีความสุขมากเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะเราตั้งใจจริงๆแต่เลือกอะ
ครับ โอ้ กว่าจะได้แต่ละอย่างนะคุณผู้ชมฮะอย่างพวกตัวของวัตถุดิบที่เป็นแบบประมงมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ประมงเรือเล็กนะ
ใช่
คือพอเขาจับได้เสร็จเช้าเขาแพ็คปุ๊บแล้วก็เข้ามาหาเราเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นบางทีจำนวนที่มันมีมันไม่ได้มากมายมันก็มีเท่าที่ว่าของดีที่สุดเท่าที่เอามาให้กันได้ในแต่ละวัน
อันเนี้ย ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อย่าลืมนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันได้ก็ไปกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม2 นะครับ
พี่น้องพระรามสองใกล้เคียงทั้งหมดมาได้เลยนะฮะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งมาทิ้งทวนกัน
วันสุดท้าย ครับผมแต่วันนี้ในรายการของเราวันนี้สำหรับท่านที่ชอบทานสลัดบางทีอยากจะทานอะไรเย็นๆที่มันเบาๆใช่บอกว่าเย็นๆจะทานอะไรเบาๆดีบางคนแนะนำเลยก็ทานนุ่นสิไม่ใช่
ทำน้ำสลัดเองงี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเบาไป
อันนั้นมันเบาไปแล้วมันทานไม่ได้
นั่นเบาไป
มันทานไม่โอ้
โอ้โห
เบาไปครับเบาไปเบาไป
นี่ เรามาทำน้ำสลัดกันดีกว่าทานสลัดกันดีกว่าน้ำสลัดแบบไหนดีสลัดซีฟู้ด
ทุกท่านเคยกินพวกสลัดเป็นโรลไหมสลัดโรลที่มันเป็นม้วนๆนะฮะเป็นสลัดโรลแบบนี้ม้วนๆแบบนี้นะครับวันนี้ครับเราจะทำน้ำสลัดซีฟู้ดซึ่งเป็นความแซ่บแทรกอยู่ในของสลัดโรลแบบนี้นะครับมันจะเป็นความนัวของครีมสลัดมาดูส่วนผสมกันนะครับ
นี่ ครับ
ครีมนะครับเราใช้ครีมสลัดเนี่ย1ถ้วยนะครับ กระเทียม1ช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาล1ช้อนชา พริกขี้หนู1ช้อนโต๊ะ มะนาว2ช้อนโต๊ะและเกลือครึ่งช้อนชาเท่านั้นส่วนผสมมีเท่านี้เลยครับวิธีทำนะครับนี่เพื่อความสะอาดนะฮะโอ้โหใส่ยันปิ
ใช่ใช่ตอนแรก
ดแขนเสื้อเลย
ผมบอกให้ปิดอย่างนี้เลยให้ใส่เป็นเสื้อเลยนะฮะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
เหรอฮะ ครับแล้วขอโทษนะฮะที่ทำเนี่ยกินเองคนเดียวด้วยนะฮะแต่ใส่ซะไม่รู้โอ้โหเหลือ
วิธีการ
มาเลยครับมาเลยครับ
เชื่อเลย
โอเค
เอาเลยครับ
วิธีทำนะครับเอาพริกกระเทียมและเกลือเนี่ยตำด้วยกันให้แหลกก่อนนะครับ
วิธีทำ
นี่นะฮะ
นี่นะครับ
เอาพริกนะครับกระเทียม แล้วก็เกลือนะครับเกลือเกลือเกลือใส่เข้าไปเลยครับแล้วก็ตำนะครับ
นี่
เขาต้องปิดใส่ถุงมือป้องกันถึงขนาดปิดแขนเสื้องั้นเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อโรคชอบเขามากครับ
โอ้โห
เพราะคุณดูสิครับเราอยู่ด้วยกันไม่มีใครเป็นโควิด -19 เขาเป็นก่อนเลยครับ
ครับผม อ๋อมีคนเดียวเลย
ไม่ใช่คนเดียวครับตามด้วยคุณณวัฒน์ครับ
อ๋อ โอเค
คนพวกนี้ช่วงโควิด -19 จะชอบมากนะฮะคุณเป็นแล้วรู้สึกสนุกโอ้โหไม่ต้องแรงขนาดนั้นครับเอาแล้วไงครับพอตาม
โอ้ นี่นะครับตำพริกตำกระเทียมแล้วก็เกลือเนี่ยให้แหลกนะครับ
อ๋อ
เมื่อแหลกได้ที่ปุ๊บ ค่อยเติมน้ำมะนาวลงไปบีบมะนาวลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
นี่ ครับ
คนทั้งหมดจนน้ำตาลละลายนะครับเหมือนเราทำตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดอะฮะ
ครับ
เหมือนเราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ค่อยๆตำไปเรื่อยๆนะครับพอมันได้พอ
อันนี้พอแล้วไหมครับพอไหม
พอ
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 ผมก็นึกว่าพอ
เสร็จนี่ครับแล้วเสร็จแล้วก็ใส่นี่ครับ
มันตายก่อน
น้ำตาลครับแล้วเมื่อกี้เขาบอกคุณนะตอนแรกนี่เอานี่เกลือใส่ไปแล้ว
ใส่มะนาวลงไป
เกลือครับ
นี่ใส่ไปแล้วโอเค
ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ
อ๋อ
น้ำมะนาวลงไปนะครับแล้วก็
อันนี้เกลือมันยังเหลืออยู่หน่อยใส่หน่อยก็ได้นะครับครับผม
น้ำตาล น้ำตาลน้ำตาล
แล้วก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล
ทีนี้เอาช้อนคนครับให้น้ำตาลละลายเลยครับ
นี่ครับช้อนครับนู่นเอาคุณมีช้อนอยู่คนให้น้ำตาลละลายแล้วไงต่อคุณอ๋อ
มีครับมี
พอคนน้ำตาลละลายเสร็จปุ๊บนะครับเอาส่วนผสมทั้งหมดที่ได้เนี่ยมาเทลงในน้ำครีมสลัดและคนให้เข้ากันก็จะได้เป็นแบบน้ำสลัดรสแซ่บซีฟู้ดละ
อ๋อ หมายถึงใส่ในน้ำนี่เลยเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อเหรอ
เอามา
เอาไปเลยครับ
อันนี้มันจะเป็นแบบปกติเวลาเรากินอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับเราจะกินแบบพวกลุยสวนนะนึกออกไหม ลุยสวนเป็นแบบว่าห่อด้วยแป้งใสๆ
เข้าใจเข้าใจนี่ไงนี่ไงเขาทำอย่างนี้ไง
ใช่เป็นสลัดโรลแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จิ้มเข้าไปนี่คุณโก้ได้แล้วเห็นไหม
ใช่ นี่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 
ลองทำดูนะฮะผมว่ามันไม่ได้ยากแล้วก็ อันนี้เราทดลองมาแล้ว นะครับพริกก็จะมีความเผ็ดนิดเดียวเพราะว่าเราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับเพื่อให้มันกำลัง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
อ๋อยังไม่ต้องนะครับ
แบบเผ็ด นี่เราก็ต้องเทน้ำเข้าไปอันนี้ส่วนสำคัญเลยครับคุณไตรภพ
ครับ เอาครกเทลงไปให้แตกเลย
ไม่ได้เดี๋ยวแตก
อ๋อให้ด้วยเลยครับ เนี่ยฮะ
เทเข้าไปเลยครับ
ครับ โอเคฮะ
ทีนี้ พอใส่เข้าไปนะครับต้องรบกวนคุณโก้นะครับช่วยมนุษย์ให้เข้ากันด้วยครับผม
คนฮะคนฮะไม่ใช่มนุษย์ฮะคนโอ้โหนิดนึงก็เล่นนะครับ
คน
ครับผม
แล้วเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยฮะเพราะท่านผู้ชมลองทำดูที่บ้านมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจำไม่ได้เดี๋ยวก็ไปเปิดย้ำเอาใน
Facebook
Facebook ก็ได้
ใน Facebook ของครัวคุณต๋อยเราได้เลย
อยากให้อาลองครับ
ครับ
นะครับแต่วันนี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คือวันที่
นะ
10 พฤศจิกายนนะฮะเรามีนัดกันนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของครัวคุณต๋อยยกทัพนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับ
เราไปเจอกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2นะครับร้านอาหารข้าวหวานต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีก นี่นะฮะคุณไตรภพได้เสี่ยงตายแล้วนะครับ
เยอะนะ
เฮ้ย
ลอง
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs>
อร่อยจริง
จริงป่ะ
น่าเห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
ไอ้โปรดิวเซอร์ผมคนนี้เฮ้ยผมไม่ได้พูดเล่น
ไม่เขาไม่ได้ลองมีอาลองคนแรกเลยครับ
พี่อ๋อไปพูดอย่างนี้มันแม่มัน
ครับ
มีคนลองไปแล้ว
เอาแล้วครับเป็นยังไง
แต่ยังไม่ออกจาก ICU นะ
<laughs> ห กันเล่นๆครับคุณผู้ชมครับหยอกกันเล่นๆอร่อยครับ
ทำตามสูตรนี้ดูอร่อยจริงๆครับอร่อยมากๆก็อย่าพลาดนะครับวันสุดท้ายแล้วเจอกันที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2ครัวคุณ
ใช่ครับ
วันนี้นะ
ต๋อยยกทัพครับ
คุณนายกครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ มัชรูมสเต็กครับ
อร่อยมากอ่ะ
ร้านนี้ผมบอกคำหนึ่งก่อนเลยเลือกแต่ของดีๆมาทำ
ใช่
ใช่ครับพิถีพิถันมากผักเผือกเนี่ยปลูกเองหมดเลยนะครับ
อร่อย
อร่อยเลย
มากคนคนนี้ไม่มีใครหลอกเรื่องกาแฟเขาได้
ค่ะ
เขาเป็นปรมาจารย์อาครับอาครับพอแล้วครับ
ครัวคุณต๋อย